เก็บตกบันเทิงมาแล้วค่ะเรียกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องราวของเราบรรดาดาราร้อยแปดพันเรื่องที่ให้แซบให้ม่วนกันเลยล่ะค่ะซึ่งคุณผู้ชมก็ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะเพราะว่าสัปดาห์นี้มีเรื่องราวแซ่บๆไม่แพ้กับสัปดาห์อื่นๆเลยล่ะค่ะถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าไปรับชมรับฟังกันเลยล่ะค่ะมากันที่เรื่องแรกหวั่นโดนถอดพรีเซนเตอร์ดีเจต้นหอมศกุนตลาวอนลูกค้าให้กำลังใจ ก็อย่ารอช้าเลยล่ะค่ะเพราะว่าอยู่ดีๆก็งานเข้าสำหรับดีเจต้นหอมศกุนตลาที่ล่าสุดถึงก็ออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้โทรเข้าไปในรายการโหนกระแสตัดพ้อบอกทุกปัญหาต้องมีกูเสมอเลยเหรอ ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงประมาณว่าอยากให้ลูกค้าเข้าใจเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเกรงว่าจะได้รับผลกระทบจากที่รายการโหนกระแสทำเอาถูกถอดออกจากพรีเซนเตอร์ละค่ะ มาต่อกันเรื่องที่สองเลยดีกว่าค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับณเดชน์เผยคิดชื่อลูกไว้แล้วแถมซ้อมเรียกแล้วด้วยเพราะว่าถ้าออกเสียงผิดความหมายจะเปลี่ยนทันทีเลยล่ะค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่รักดาราที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวก็ว่าได้สำหรับคู่ณเดชน์คุกิมิยะแล้วก็สาวสวยอย่างญาญ่าอุรัสยาที่ล่าสุดญาญ่าก็ได้ออกงานได้มาพูดถึงณเดชน์นะคะว่าซ้อมเรียกชื่อลูกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วล่าสุดทางด้านหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะก็ได้ออกงานเช่นกันก็เลยมีนักข่าวไปถามว่าลูกชื่ออะไรทำไมถึงซ้อมเรียกไว้ก่อนก็เลยบอกว่าเดินเดินอยู่ก็นึกขึ้นได้ก็เลยอยากจะตั้งชื่อก็เลยซ้อมเรียกเป็นชื่อภาษาอังกฤษไว้ก่อนแต่อย่าเรียกผิดเพราะความหมายจะเปลี่ยนทันทีเลยล่ะค่ะ
เออไม่พอดีว่าเออคือคือชื่อลูกอ่ะคือบางทีผมก็พูดผิดใช่ไหมเพราะเอ่อคือหมายถึงว่าก็เลยต้องแบบซ้อมซ้อมไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆจะ แต่เขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าชื่ออะไร
ยังยังเขาบอกว่า
อ่าโอเค
ยังยัง
ณเดชน์ซ้อมพูดทุกวัน ก็เลยก็เลยก็
อ่ามันมันมันออกเสียงถ้าถ้าออกเสียงผิดก็จะเป็นเป็นอีกชื่อหนึ่งอะไรอย่างงี้ไงเออ
มันเป็นภาษาอะไรอ่ะพี่แบร์
มันเป็นภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาอังกฤษนี่แหละตัว alphabet นี่แหละ
อ๋อ
อ่ะ
อ่าแต่ว่าลากลากศัพท์เนี่ยมันมาจากประเทศอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
alphabet
อ่ะ
น้องอะ
เดินเดินอยู่ก็คิดกันเลยพี่
หรอ
กี่พยางค์
ขึ้นมาในหัวก็เออชอบดีนะอะไรอย่างงี้นู่นนี่
สองพยางค์ไหมพี่แบร์
ไม่ไปดีกว่า ฮะไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหเรื่องนี้ไม่เล็กเลยล่ะค่ะเพราะว่าหมอช้างได้ออกมาเคลียร์ชัดเกี่ยวกับเรื่องขโมยดวงทำไม่ได้ทางทฤษฎีและทางโหราศาสตร์ไทยล่ะค่ะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากที่ไม่นานมานี้ก็จะเกิดเป็นกระแสเกี่ยวกับเรื่องราวการขโมยดวงล่าสุดทางด้านหมอช้างหรือทศพรศรีตุลาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าในประเด็นของเรื่องราวดังกล่าวทางด้านหมอช้างได้ให้คำตอบเรื่องนี้แบบชัดๆแบบจัดเต็มโดยคำศัพท์ที่ว่าขโมยดวงถือเป็นคำใหม่ซึ่งทางทฤษฎีหรือทางด้านของโหราศาสตร์ไทยการขโมยดวงนั้นทำไม่ได้เราไม่สามารถเอาดวงของใครมาเป็นดวงของตัวเองได้แต่ ถ้าขโมยตังขโมยของนี้ละสิทำได้หมอช้าง confirm เลย วันเดือนปีเกิดของใครให้ใครก็ต้องระมัดระวังอย่าไปเชื่อใคร แต่การขโมยดวงนั้นไม่มีอยู่ขึ้นจริงทางโหราศาสตร์และก็ทฤษฎีฝากไว้ให้คิดละค่ะ
คำศัพท์คำว่าขโมยดวงเกิดขึ้นนะแต่ว่าในเอาเอาเอาในทางทฤษฎีก่อนแล้วกันนะครับในทางในทางโหราศาสตร์เนี่ย คือ ดวงมันคงขโมยกันไม่ได้อย่างนี้ก่อน โดยโดยหลักการนะครับนะครับมันมีมีแต่ขโมยตังค์ขโมยของเนี่ยมีมีเคยโดนเยอะนะครับแต่ว่าในในเชิงดวงเนี่ย มันไม่มันไม่สามารถ เอาดวงใครมาเป็นของเราได้เอาเอาเรื่องการขโมยดวงเนี่ยมันอาจจะอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีคืออันนี้มันเป็นคงเป็นคำศัพท์ใหม่ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้
แฮปปี้เวอร์เวอร์ไปเลยแอบเชียร์อยู่นะคะนนกุลยืนยันคำเดิมขอไม่เกินสามปีแต่งแอฟทักษอรแน่นอน ตอนนี้ขอบอกเลยว่าแฮปปี้ถือโอกาสศึกษากันไปก่อน ถือว่าเป็นอีกคู่รักของแห่งวงการบันเทิงที่น่ารักมากๆสำหรับคู่รักต่างวัยอย่างแอฟทักษอรและก็หนุ่มนนกุลชานนท์แถมช่วงนี้ความหวานไม่เคยลดลงเลยนะคะทั้งยังมีโมเมนต์ให้แฟนๆได้ใจฟูใจชื้นกันอยู่ตลอดก็ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงคู่ออกงานอีเวนต์และได้มีโอกาสอัปเดตความสัมพันธ์ถึงแผนในอนาคตของทั้งคู่ด้วย โดยผู้สื่อข่าวได้ชงไปถึงคู่เจมส์จิที่เพิ่งทำความเซอร์ไพรส์ขอสาวนอกวงการแต่งงานไปเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งแอฟก็ได้กล่าวถึงว่าได้แสดงความยินดีกับเจมส์ไปด้วย เป็นคู่ที่น่ารักมากๆคบหาดูใจกันมาสิบปีแล้ว หลายคนก็โฟกัสคู่เรา เพราะว่าคบกันมาสักพักแล้วจะมีข่าวดีเมื่อไหร่นนกุลก็เลยตอบพี่ๆสื่อว่า อย่าเพิ่งรีบ ขอดูใจกันไปก่อนในระยะเวลาสามปีแต่ตอนนี้ก็ดูจุดว่าจะแฮปปี้มากๆเลยทีเดียวทั้งคู่ก็ถือโอกาสศึกษาดูใจกันไปก่อนละค่ะ
แสดงความแสดงความยินดีกับเจมส์ไปแล้
แต่ทุกคนรอแสดงความยินดีกับแอฟนะเนี่ย
วน่ารักมากฮะ อุ๊ยเจมส์เขาต้องเป็นสิบปีอะค่ะ นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวแอฟจัดการเอง <laughs> เออใช่เดี๋ยวแอฟจัดการเองค่ะ
เอาอยู่นะแม่เนาะอันนี้เออ
ค่ะค่ะ
สิบปีเลยเหรอแม่หมายความว่า
ไม่
อ๋อ
แม่
ไม่
คงคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกฮะ
แม่จะเอาเขาเป็น เฮ้ย
แม่จัดการไม่ได้แล้วหนู
ไม่เราก็โยนไปที่เจมส์ไง
อ่ะ อ่าครับผม
เออถ้าทำไมคิดว่าไม่ถึงครับพี่นนท์
ครับ โอ้นานนานไปนานไปสำหรับผมสำหรับผมส่วนส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าในในความสัมพันธ์ของเราสองคนณตอนนี้ที่ผมรู้สึกอะคิดว่าอาจจะไม่ไม่ไม่ต้องถึงสิบปีหรอกครับ
เออ
อ่า
อืม
เออ
ครับ
เออ
ปีหน้าเลยเนาะ
นี่นะ
อะไรนะโอ้
ไปหน่อย
แอฟว่าไงคะเขาบอกว่าอังคงไม่ถึงสิบปีหรอกอะไรอย่างเงี้ย เอาละ
เอาไม่ได้ตกลงกันมาก่อน
พี่แอฟพร้อมไหม
แต่จริงๆคนหลายคนเขาโฟกัสเราคู่เรามาพอสมควรเหมือนกันว่าเออน่าจะนะสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณปีหนึ่งเนาะประมาณ
ก็
ปีหนึ่งแล้ว
ปี
อืม ก็ก็ยังไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าก็พอสมควรให้ให้รู้จักซึ่งกันและกัน
อ่า อืม อืม
ครับ
อย่างดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมแต่เหมือนช่วงแรกๆนี่ออกสตาร์ทมาแรงมากเลยนะ
อะไรนะฮะ
ตอนเริ่มเริ่มต้นแรกๆมันสตาร์ทมาแรงมากเลยนะเออเหมือนว่าเออจะไม่ไม่น่าหรอกอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคู่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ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  ใช่ใช่ใช่ครับผมก็ก็ก็จริงๆอย่างอย่างที่ผมเคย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 พูดเลยครับผมก็ประมาณเอ่อสามปีไม่ไม่เกินไม่เกินครับแล้วก็เราเรารู้สึกว่าตอนนี้มันก็อยู่ในจุดที่เราแบบเออ
อืม
happy ด้วยกันทั้งคู่เนาะก็ยังยังถือโอกาสยังศึกษากันต่อไป
อ่า